สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเบญญาภาสวนนะคะ วันนี้เราจะมาทำโรตีสายไหม นี่เราปะแป้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหมุนเลยค่ะ ก็ไม่ยากนะ อันนี้ก็ โอเค ใส่ลงไปอยู่ให้ในวงล้อม ให้มันแห้งค่ะ โอเคลงไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ราดเบตาดีนลงไปนะคะ ลงในสายไหมของเรานะคะ แล้วมันก็จะดัง นะคะ มันเหมือนกับสายไหมจริงๆอ่ะ แบบ ใส่เป็นสายไหม สีสีส้มอ่ะ เออ แป้งเราก็หนีบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ให้สีมันออกนวลๆหน่อยนะคะ อันนี้ต้องใส่สองหยดเพราะมันเยอะค่ะ เรียบร้อย อันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่า มันไม่มีแล้วนะคะ เราก็ แอบเอาแป้งเนี่ยมาทำนะคะ หลังจากที่พ่อแม่ไปนะคะ เมื่อตอนนั้นที่ใครดูในข่าวแล้วนะคะ หนูประจานค่ะประจานเล็บ โอเคเรียบร้อย ต่อไปนะคะ ถ้าไม่อยากให้เสียเวลาตีเบตาดีนลงไปเนี่ยถอยเลยนะคะ หลายหยดหน่อยนะ หลายหยดหน่อย เรียบร้อยแล้วก็ตีค่ะ ตีเพราะว่า อยากให้แป้งมันเป็นสีนะคะ เนี่ยแป้งมันไม่เริ่มหนืดแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่แป้งลงไป หลังจากนั้นถ้าไม่อยากให้เปลืองแป้งใส่โลชั่นลงไปเลย อันนี้เป็นน้ำเหรอ เราต้องเคาะนะคะ แล้วมันก็จะออกมาเองเลย มันไม่ออกค่ะเราต้อง เรียบร้อย เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ตีค่ะ เฮ้ยเริ่มหนืดแล้วเริ่มหนืดแล้วก็ใส่โลชั่นเข้าไปนะคะ แป้งมันหนืดมากเลยนะคะ เราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปด้วย โอเค ใส่ลงไปแล้วก็หนืดมากเลยนะคะนี่ หนืดหนืดนะคะนี่ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแคะ แป้งของเราดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะ มันไม่มีเตานะคะมันจะไม่ร้อนหรอก มันไม่ร้อนแล้วอูแล้วนะคะ อุ้ยได้ค่ะได้ได้ เคาะได้ด้วย นี่นี่นี่มันเริ่มแข็งแล้วอะ โอเคเดี๋ยวเราจะแคระออกมานะคะ เป็นคนแคระทั้งเจ็ดเลย ออกมาค่ะ แล้วเราก็จะทำเป็นวงกลมอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็กวาดค่ะ นี่น่ากินไหมกินให้ดูนะ หมดแล้วค่ะใช้แป้งนะคะ เออหนูกินได้นะคะเพราะว่า อร่อยมาก อยากจะบอกอะไรนะคะ ลองกินดูนะคะ แป้งมันหนึบมากนะคะ เราต้องคลุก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 นะคะ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนนะคะแล้วมาเจอกัน เรียบร้อยค่ะถ้าใครเล่นอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสอนวิธีล้างค่ะ ล้างยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะล้างค่ะ ล้างด้วย นี่เลย เราจะล้างด้วยทิชชู่นะคะอย่างแรกก็เทน้ำไปเราต้องหมักหน่อยนะคะหมัก หมัก โอ้ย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  พอมันจะหล่นมาทางนี้แล้วก็รีบดึงทิชชู่อะ ซับเลยนะคะ ซับค่ะ ซับ ทุกคนก็ถามว่า ถ้าทิชชู่ซับเนี่ยมันจะแห้งไหมถามว่าถ้ามันไม่แห้งเนี่ย ก็ แนะนำให้ใช้ผ้าขี้ริ้วนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผ้าขี้ริ้วมันจะแห้งนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขี้ริ้ว อันนี้เราไม่มีผ้าขี้ริ้วนะคะ บ้านเรารวยค่ะเราก็เลยไม่ใช้ผ้าขี้ริ้วเราใช้แต่ทิชชู่นะคะ เป็นแบบ perfect ที่สุดนะคะเออ perfect ที่สุดเลยนะคะ บ้านใครนะคะแนะนำเลยที่มีทิชชู่นะคะแนะนำให้ใช้ทิชชู่อย่าใช้ อย่าใช้ อย่างอื่นนะคะแต่บ้านใครมีผ้าขี้ริ้วบ้านใครมีทางผ้าขี้ริ้วมีทางทิชชู่แนะนำให้ใช้ผ้าขี้ริ้วเลยค่ะ เพราะว่า ทิชชู่มันเช็ดยากนะ คือบ้านเรามีแต่ทิชชู่ เข้าใจไหมบ้านเรามันมีแต่ทิชชู่นะก็เลยใช้แต่ทิชชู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 ่อะไรอะไรก็ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่นะคะแต่ถ้าใครมีผ้าขี้ริ้วเนี่ยแนะนำให้ใช้ผ้าขี้ริ้วอย่าใช้ทิชชู่แบบเรานะคะ เพราะเราไม่มี ผ้าขี้ริ้วนะคะเราก็เลยใช้ทิชชู่ นะคะเพราะว่า แนะนำใครมีผ้าขี้ริ้วใช้เลยค่ะที่ใช้ตอนนี้เลยเรามีนะคะ บ้านเราก็มี ผ้าขี้ริ้วนะคะแต่ว่า ถ้าไม่อยากให้มันสกปรกแนะนำให้ใช้ทิชชู่ แล้วก็เทลงไปแล้วก็ ก็ก็กวาดนะคะเพราะว่า เราก็ใช้ทิชชู่ซับ แล้วก็ทำอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะ โอเคเดี๋ยวน้ำมันจะซึมนะคะ อืด แนะนำเลยค่ะเร็วๆเลย ต้องมีที่โกยนะคะ ที่โกย อันนี้กำลังทำอยู่จริงๆค่ะ เออถ้าเราลองเช็ดสิแล้วเราลอง เอาแป้งมาปะปะปะนะคะไม่เกี่ยวหอม เราไม่เล่นแล้วนะคะ ใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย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 